มาถึงครับก็จุดเกิดเหตุนะฮะเป็นอาคารสามชั้นก็เจอคุณพี่กฤษดาฮะที่เป็นคนแจ้งขอความช่วยเหลือนะฮะแต่คุณพี่นะมาอยู่นอกบ้านนะฮะรออยู่ข้างตึกเนี่ยนะฮะแล้วก็
ค่ะ แหม
รอเจ้าหน้าที่มาก่อนตัวเองก็กลัวเหมือนกันนะฮะโอ้โหเพราะมันชู
ค่ะขออยู่นอกบ้านก่อนแล้วกัน
ถือว่าขนาดใหญ่ไหมเนี่ย
ตัวสูงขนาดนี้นะฮะ
เออ
พอเจ้าหน้าที่มาปุ๊บก็เนี่ยพาเจ้าหน้าที่ไปจับงูเหลือมครับที่มันอยู่ตรงบันไดชั้นสองนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปก็พบว่ามันกำลังพยายามเลื้อยหนีไปที่ขอบราวบันไดแล้วมันก็ชูคอขึ้นนะฮะสูงแบบนี้นี่นี่นี่ยาวเป็นเมตรเกือบจะแตะเพดานแล้วนะอีกนิดเดียวนะฮะคาดว่ามันคงจะหาทางหนีฮะน้องเอ๋ยฮะ
ค่ะ
เนื่องจากว่างูเนี่ยมันชูคอไม่ถึงเพดานพอมันจะหาทางไม่เจอมันก็พยายามเลื้อยลงมาหลบซ่อนอยู่ตรงซอกราวบันได
นี่
เจ้าหน้าที่ก็เลยนี่ฮะต้องใช้เหล็กหนีบครับหนีบเข้าไปที่คอของงูนะฮะแต่งูมันก็หลบนะฮะแล้วก็มุดซ่อนตัวไม่